เมียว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  เมียว เมียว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  เมียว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  เมียวเมียว เมียว ลองออกรายงานดู แต่ว่าตอนนี้จะยังปริ้นก็ต้องไปดาวน์โหลด driver ของตัวนี้มาก่อนนะ ของปรินเตอร์มาก่อน แต่ว่า เป็นไฟล์ใช่เป็นไฟล์ได้ปริ้นออก
ทำไมของใหม่
ทำไปเรื่อยๆ <laughs> ฉันชอบถ่ายแบบไม่ต้องมีใครมอง สั่งไว้ยังอ่ะ โอเคแล้วใช่ไหมอ๋อโอเค ก็รอ แป๊บเดียว format เสร็จ อะไรอีกัน ต้องใช้ไฟแช็กด้วยเหรอ ทำอะไรต้องใช้ไฟแช็ก ตัดไม่ออกเหรอ
มันไม่คม
ขาดอีกหนึ่งเจ้า
สบายมากเลย เห็นทั้งเธอ
หันมาดูหน่อยหันมาดูหน่อยหันมา แค่ เครื่องหนึ่งเครื่อง คีย์บอร์ด3ขอสักตัวที่ทำงาน <laughs> น้องหนึ่งตัวที่ทำงานเพื่อจะแก้ปัญหานี้นะคะ รอค่ะ
P โปแลนด์แล้วก็ T โปแลนด์ค่ะ แล้วก็2B เลข2แล้วก็ B ค่ะแล้วก็ช่องต่อไป14